สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับเย็นๆวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 6 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดตให้เพื่อนๆนานนะฮะ วันนี้ผมอุดดี้ CEO นอนไร่นะครับจาก Arita Farm ก็จะมาอัปเดตนะครับ แปลง ที่เตรียมเพื่อปลูก กล้วยแบบ Regenerative Farm หรือว่าแบบฟื้นฟูดินนะฮะ ที่จะให้ดูวันนี้ก็คือว่าที่เราปลูก หญ้าเนเปียเพื่อเป็นแนวกันชนนะครับ หรือว่า windbreak นะฮะหญ้าเริ่มยาวนะครับเพื่อนๆขณะเดียวกันนะครับ นี่เราตัดไปรอบสอง พวกวัชพืชหรือหญ้าก็เริ่มคลุมดินอีกแล้วเพราะว่าฝนชุกช่วงนี้พายุเข้า นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะดินเนี่ยครับ เราพักดินมาเกือบ 5-6 เดือนแล้วครับเพื่อนๆดู นะครับ นี่คือคอนเซปต์ของการทำแบบ Regenerative Farm ก็คือว่าเราจะไม่ไถรบกวนดินเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้มันขึ้นยาวอีกนิดนึงผมจะเริ่มทำแนวละเพราะว่าที่เราช้าเพราะว่า แปลงนี้เรารอเรื่องของต้นพันธุ์กล้วยที่เราไปเพาะเลี้ยงนะครับ เนี่ยฮะ ให้ดูหญ้าเนเปีย ถัดจากเนเปียนะครับเพื่อนๆเราจะขึ้น กล้วยไข่อีกสูงห่างจากนี้ประมาณสัก เกือบเมตรหนึ่งเราจะขึ้นกล้วยไข่เป็นแนวกันชนนะครับ เป็นชั้นสอง ที่สูงกว่าเนเปียหน่อยนะฮะ ในหญ้าเนเปียกำลังงามเลยโชคดีที่ฝนตก นะครับ ส่วนทางโน้นก็ขึ้นแต่ยังไม่งามเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว จะให้เพื่อนๆดูนี่ฮะหญ้าขึ้น ครับนี่คือหัวใจของการทำแบบฟื้นฟูดินเราพักดินเราเริ่มเช่าตั้งแต่เดือน เมษายนนะฮะ เมษายนปลายเดือนนะครับก็เท่ากับว่าพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ได้6 เดือนนะฮะใน6 เดือนเราทำอะไรบ้างเราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยรอบแรกก็พักดิน จะสังเกตว่ายังมีต้นมันสำปะหลังขึ้นปรับปลายเราปล่อยให้มันขึ้นรกอย่างที่เคยทำคลิปนะครับ พอมันขึ้นสูงเราก็เอารถไถมาตัดคลุมดินนี่ ที่เห็นเศษอินทรีย์วัตถุ เศษหญ้าอะไรเงี้ยฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็หว่านปอเทืองนะฮะส่วนปอเทืองก็ขึ้นไม่ถือว่าดีเท่าไหร่นะครับ แล้วเราก็ พอปอเทืองออกดอกแล้วก็ตัด นะครับแล้วเราก็ทิ้งระยะมาอีก เดี๋ยวอีกประมาณเดือนกลางๆเดือนหรือปลายเดือนเราจะเริ่มทำแนวนะครับแล้วช่วงที่รอพวก ต้นพันธุ์กล้วยเราก็ว่าจะลงแตงโมอินทรีย์นะฮะ นะครับเนื้อที่ตรงนี้6 ไร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะเดินให้ดูตามแนวจะสังเกตว่าหญ้าเราเริ่มขึ้น นะครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับเราต้องมีวัสดุมีหญ้าคลุมดินก่อนนะครับดินนี้ตั้งแต่เช่ามาเราไม่ได้ไถไม่รบกวนเลยนะครับ นี่ฮะ ให้เพื่อนๆดู พอได้น้ำพายุเข้าเนี่ย ก็ หญ้าขึ้นเขียวอีกแล้วนะครับ แต่ไม่ซีเรียสนะครับ ให้ขึ้นสูงแล้วก็ตัดคลุมดินนี่คือปุ๋ยชั้นเลิศไนโตรเจนชั้นดีนะครับ นี่ครับเพื่อนๆให้ดู ส่วนหญ้าตรงไหนที่ฟันหลอเราก็จะไล่ซ้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรามีบุกยักษ์ด้วยครับเพื่อนๆ ต้นบุกต้นนี้ ลุงที่มา ตัดหญ้าให้แกเว้นไว้ให้ บุกใหญ่มากครับ ไดโนเสาร์ครับเพื่อนๆก็คงเว้นไว้นะครับ เหมือนไอ้หลามเลย บุกยักษ์นะครับเนี่ย โหใหญ่มาก เห็นต้นบุกยักษ์ใหญ่อย่างนี้มั้งไหมครับเพื่อนๆ ความอุดมสมบูรณ์มานะฮะเดินให้ดูทั่วแปลง การปลูกหญ้า สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะปลูกกล้วยกับ Arita Farm นะครับ ก็จะประชาสัมพันธ์ว่า ต้นปีหน้าเนี่ยเราจะได้หน่อที่เยอะขึ้นนะครับ เราจะเริ่มเน้นทำแปลงตัวอย่างแล้วขึ้นให้ดูนะครับแต่ละจังหวัด ที่แจ้งความจำนงนะฮะ นี่ครับ หญ้าฝั่งนี้จะงามหน่อยเพราะปลูกก่อนแต่ฝั่งโน้นจะเล็กหน่อย นะครับ นี่โชคดียังไม่เดินระบบน้ำ หญ้าก็ฝนมาช่วยก็ขึ้นดีเพราะว่าในทางปฏิบัติ หลังจากที่เรา ปลูกเสร็จนี้เราจะเดินระบบน้ำหยดให้นะครับไอ้หญ้าแนวกันชนทั้งแปลงเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ส่วนตรงนี้หญ้าหวายขึ้นเยอะเลย ที่เราปลูกไว้ตรงนี้อาจจะโดนหญ้าหวายเหยียบ อาจจะต้องได้ซ่อมบ้าง นะครับ ก็มีเห็นมีตายมีอะไร เว้นไปอาจจะต้องได้ปลูกใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ที่รกๆด้านหลังนี้คือ เป็นแนวถนนคลองชลประทานนะครับเพื่อนๆนี่ครับ จุดแข็งของที่นี่คือว่าเราเช่าที่ที่มี ระบบชลประทาน เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ของเรามันไม่มี ไม่ตรงนะครับเดี๋ยวให้ดูวิวไกลนะครับ นะครับเพื่อนๆ ประตูน้ำไม่ได้ตรงแปลงที่เราเช่า เดี๋ยวให้ดูแปลงประตูน้ำเนี่ยฮะข้างๆเขาก็จะทำพืชเชิงเดี่ยว อันนี้ก็เป็นไร่อ้อย ฝั่งนี้ก็อ้อยแล้วก็มีกล้วยบ้าง แต่ดินแถวนี้ค่อนข้างดีนะฮะ เท่าที่สังเกตดูต้นกล้วย มีแต่สวยๆงามๆเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นแต่ปลายมันนะฮะ เดี๋ยวให้มาดูตรงนี้ ระบบน้ำ เดี๋ยวจะเริ่มต่อ เดี๋ยวให้ดูประตูน้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย หาไม่เจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า มันจะเป็นปูนเนี่ย อันนี้รกจัดหาไม่เจอเลยครับเพื่อนๆ น่าจะอยู่ตรง นี้นะครับ หาไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยว วันหลังให้เพื่อนๆดูใหม่ครับ นี่ครับให้ดู ระบบ ติดคลองชลประทานนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นแปลงกล้วยทีนี้ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับปลูกกล้วยกับ Arita Farm จุดแข็งคือว่าการทำเกษตรแบบฟื้นฟูก็คือว่าเราจะต้องมีพืชปลูกแซมที่หลากหลายนะครับ พืชเบอร์2ที่เราจะให้ปลูกก็คือโกโก้นะครับเพื่อนๆ1ไร่เราจะปลูกโกโก้ได้ประมาณ168ต้นนะซึ่งปกติเขาปลูกกันที่100ต้นนะครับแต่เราปลูกที่ระยะชิดหน่อย อยู่ในแปลงกล้วยนะฮะแล้วก็เราก็จะคุมทรงพุ่ม ข้อดีคือว่าโกโก้กับกล้วยเนี่ยก็จะเป็นคู่กันได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะ ชอบน้ำทั้งคู่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆแปลงของผมก็เริ่มรกอีกแล้ว เนี่ยสภาพแวดล้อมก็ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว นะครับเดี๋ยวจะไปให้ดูประตูน้ำ อีกที่หนึ่งนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะทางโน้นก็ ทิวเขาสวยๆนะครับดูนะครับ ภูเขานะครับ แต่ภูเขาทางโน้นคือเขื่อนป่าสักครับที่เห็นไกลๆครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ประตูน้ำจะอยู่ ตรงนี้ รกมาก หาไม่เจอ มันรกเนี่ยครับเพื่อนๆนี่คือลักษณะของประตูน้ำนะครับให้ดู นะครับ เนี่ยครับ นี่คือประตูน้ำที่เราจะต่อไปใช้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เป็นระบบแบบเก่า นะฮะ ก็มาให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็คือสรุปนะครับถ้าท่านใดสนใจ ที่จะ ปลูกกล้วยแบบฟื้นฟูดินแล้วก็ในแนวคิดที่ว่า ทำน้อยได้มากฮะ1 ไร่เราปลูกได้ 1,008 ต้นนะครับก็ รายได้ประมาณการนะครับเพื่อนๆก็ประมาณ 200,000 บาทนะครับนี่ยังไม่รวมขายต้นนะครับต้นเนี่ย เราจะซื้อประมาณตันละ400 ถึง 500ขึ้นกับระยะทางเนี่ยก็ประมาณสัก ไร่หนึ่งก็รวมประมาณเกือบ 20,000 นะ 15,000 ถึง 20,000 นะครับเพื่อนๆ กล้วยสำหรับขายต้นกล้วยที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับกับผม เบอร์โทรนะครับ 0947799354 นะครับกับผมอุดดี้ CEO นอนไร่แห่ง Arita Farm นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ